สมศักดิ์โพสต์ทันที หลังท่านอ้นปฏิเสธ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ภายหลังจากที่ท่านอ้นวัชเรศร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา และได้ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนารามล่าสุดใน Facebook ที่ชื่อว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ได้ออกมาเผยข้อความพร้อมกับได้ระบุว่า วันนี้คุณอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์มีนัดกินข้าวกับคนในพรรคเพื่อไทย บริเวณย่านสุขุมวิท ต่อมาท่านอ้นก็ได้ออกมาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวทันที พร้อมกับได้ระบุว่าต้องกราบขอโทษครับ ไม่เป็นความจริงเลย ผมไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองจากคอมเมนต์ดังกล่าว ทางด้านคุณสมศักดิ์ก็ได้ออกมาโพสต์ทันที โดยระบุว่าขออภัยคุณอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ปฏิเสธครับ